รีโวโลโค
โอเค3 2 1เริ่มครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผลิตภัณฑ์ MOTUL อีกแล้วนะครับกับ Toyota Revo Rocco นะครับ กับผลิตภัณฑ์ที่ ทั่วโลกยอมรับนะครับ สุดยอดครับในปริมาณ ของการเปลี่ยนถ่าย นี่เรา ใส่ใจในการบำรุงรักษานะครับให้รถท่านได้อย่าง
คันนี้เป็นรถใครครับช่างครับ
เป็นอย่างดีครับ อันนี้เป็นคนรถคุยเย็นครับ
รถคุยเย็นนะครับคุยเย็นสับปะก้างครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่ได้มาเติม
ลอง
น้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้
อันนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมฮะ
มาถ่ายให้มาเติม
อ๋อเอามาถ่าย ทีนี้ เนื่องจากครั้งแรกนะครับน่าจะยังไม่รู้ ผลิตภัณฑ์ว่ามันมีผลเป็นยังไงนะครับเราต้องสอบถามคนที่เคยใช้มาก่อนนะครับและใช้จริงนะครับ
มาครับ
ไปไหนครับไปไหน
ขออนุญาตสัมภาษณ์ครับผม
ครับผม
จากคนที่ ใช้มาก่อนและใช้จริงครับ คุณภาพเป็นไงบ้างครับน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้ครับ
น้ำมันเครื่อง หล่อลื่นดีครับ รถวิ่งจาก120เหลือ110ครับไม่ใช่ครับรถวิ่งดีครับควันดำไม่มีครับ รถเครื่องยนต์สะอาดเอี่ยมอ่องครับต้องยกให้เขาครับ MOTUL ครับ
MOTUL นะครับแสดงว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้ดีครับแล้ว
ครับผม ดีครับ
ตัวแทนจำหน่ายเป็นไงครับ
ตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายก็ดีครับราคาถูกมากครับ นี่นะครับ MOTUL ครับ อันนี้ลิตร กระปุกลิตรนะครับอันนี้กระปุก6 ลิตรนะครับ คันนี้ใช้7 ลิตรนะครับ
ครึ่งครับ
7 ลิตรครึ่งครับ
อ๋อ
คันนี้ใช้7 ลิตรครึ่งนะครับราคาอยู่ที่ 4,500 บาทเอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่เกิน 2,000 บาทครับ MOTUL ครับดูนะครับติดต่อตัวแทนคนนู้นเลยนะครับ
นะครับ หากสนใจครับ
คนเสื้อขาว
ตัวแทนขายหน่อยครับตัวแทนขายของหน่อย
ขายได้ทุกอย่างครับที่คุณต้องการครับมีให้ทุกอย่างครับ อยากได้กล่องก็ได้หมดครับอะไรซิ่งอะไรยำอะไรเดิมมีหมดครับ
ครับผมติดต่อได้ครับช่างเบนซ์นะครับ
เฮ้ยเขาถ่าย
สุดท้ายครับช่างแม็กจบงานครับผม ช่างแม็กครับ จบงานนิดนึงครับ
สนใจติดต่อได้นะครับ เราจัดการให้ครับ
ครับช่างแม็กการาดนะครับผม อนาคตกำลังจะเปิดสาขา2ที่ซับน้อยเหนือนะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ